ตัวกูของกูเกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้แหละ เรายังไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง ว่าเราเนี่ยถูกกิเลสมันครอบงำ พอปฏิบัติไปกิเลสครอบงำ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นนะครับ เห็นกิเลสของตัวเองนี่แหละ ถ้าเราตามทันเราก็จะเห็นมัน กิเลสตัวเนี้ย ตัวดี ตัวยึดถือว่าตัวเองดี คนอื่นไม่ดีนี่แหละ น่ากลัวมากของนักปฏิบัติ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย บนถ้ำ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ถ้ำ อยู่ที่วัดนี่แหละ ก็อาจจะมีเสียงดนตรีแทรกเข้ามาบ้างในคลิป เพราะว่าทางวัดจะมีงานในวันพรุ่งนี้วันที่ 15 สิงหาคม ก็มีการเทสระบบของเครื่องเสียงบ้างเป็นธรรมดา วันนี้ก็วันที่ 14 สิงหา ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการปฏิบัติ วันนี้ก็พักเรื่องป่าไว้ก่อน1วัน เรื่องป่าก็คุยมามากแล้ว วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องการปฏิบัติบ้าง การปฏิบัติเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ถ้าเดินตามพระพุทธเจ้า ที่ถูกที่ผิดที่เป็นบ้ากันมากก็เพราะว่าแตกแขนงออกไป ไปทำตามใจตัวเองซะมากกว่า ก็เลยเป็นบ้า วันนี้ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของตัวหลวงพี่เองที่ได้ผ่านการปฏิบัติมา อาจจะไม่มากนัก แต่ก็พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้าง สมัยแต่ก่อนเนี่ย ตอนหลวงพี่บวชได้พรรษา3 พรรษา4 พรรษา5 ช่วงนั้น ก็จะชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติมาก ก็อ่านหนังสือของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน อ่านมาแล้วก็สะสมความรู้เก็บความรู้ไว้ ก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ หลังจากฉันข้าวเสร็จ ก็จะไปเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ไม่คุยกับใคร ไม่สุงสิงไม่พูดคุยกับใครเลย อยู่เป็นปีเหมือนกัน มือถือไม่จับ ไม่คุยกับคนด้วย เวลาคนถามก็ถามคำตอบคำ แต่ไม่ได้ปิดวาจาซะทีเดียว แต่จะตอบเฉพาะจำเป็นแค่นั้น อยู่กับการปฏิบัติอย่างเดียว พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป ทีนี้มันเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมา เรารู้แล้ว เราเก่งแล้ว เราเป็นคนดี ไอ้ตัวนี้น่ากลัวมากนะ ไอ้คำว่าเราเก่งแล้ว เราดีแล้ว นี่แหละคือตัวชักนำเราให้ลงสู่เหวลึกเลย การปฏิบัติทุกคนต้องตระหนักถึงตรงนี้ไว้ด้วย นี่แหละหลวงพี่เคยเป็น เวลาปฏิบัติมากเข้าเราตามความคิดของตัวเองไม่ทัน คือเรารู้สภาวะของจิตไม่ทัน ว่าเราเนี่ยเกิดอาการหลงตัวเองอยู่ ก็จะคิดว่าเราเป็นคนดี คนอื่นไม่ดี พอมองเห็นคนไม่ปฏิบัติ เราก็จะคิดว่า คนนี้ไม่ดี คนนั้นไม่ดี ทำไมเขาถึงไม่ปฏิบัติ เราดีคนเดียว อันนี้คือความคิดที่มันหลอกตัวเอง พอปฏิบัติไปได้สักพักหนึ่ง เป็นความคิดที่ผิด ก็เป็นแบบนี้อยู่นานเหมือนกัน เกือบปีที่เกิดความคิด ตัวกูของกูขึ้นมาเนี่ย หลงตัวเองขึ้นมาเนี่ย ทีนี้ก็ได้เดินทางไปพบครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ก็ไปเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็ไปเล่าให้ท่านฟัง ว่าเราเนี่ยเกิดอาการอย่างนี้นะ ทำไมเขาถึงไม่ปฏิบัติ อาจารย์ท่านบอกว่า มึงโง่มากเลยนะ เขาว่าหลวงพี่นะ อาจารย์เขาว่า มึงโง่มากเลย ที่ตามจิตตัวเองไม่ทัน ตามอารมณ์ของตัวเองไม่ทัน ไอตัวรู้ ไอตัวหลอกทั้งหลายเนี่ย มันชักนำเราไปสู่เหวลึก ท่านบอก ไอตัวนี่แหละคือตัวฉุดรั้ง ความเจริญก้าวหน้าของการทำสมาธิ ไม่มีการขยับเขยื้อน ก็คิดว่าเรารู้แล้ว พอได้ฟังธรรมะหน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าเรารู้แล้ว ยิ่งคนไหนที่อ่านหนังสือมากๆเนี่ย อ่านหนังสือไว้ อ่านหนังสือสะสมความรู้มากเข้ามากเข้า ทีนี้มันกลายเป็นตัวรู้ คนนั้นก็ไม่ถูก คนนี้ก็ไม่ถูก ทำไมเขาถึงทำไม่ถูก ตามตำราที่เราเรียนมา นี่แหละคือตัวยึดแต่ตำราแต่ไม่ลงมือทำ การปฏิบัติมันต้องลงมือทำนะ จะไปยึดแต่ตำราก็ไม่ได้ ตำรามันดี อ่านไว้ ตำราเนี่ยอ่านไว้เพื่อเอามาปฏิบัติ เหมือนหนังสือหลายๆเล่ม หนังสือเกี่ยวกับการทำสมาธิ การฝึกจิต การปฏิบัติต่างๆเนี่ย อ่านแล้วเอามาปฏิบัติ แล้วเอามาอบรมตัวเอง เมื่ออบรมตัวเองได้ค่อยไปอบรมคนอื่น บางคนอ่านมาอย่างเดียว อ่านเยอะ เยอะก็จริง แต่ทำไม่ได้ พอเห็นคนทำก็ว่า เอ้ย อันนี้ทำผิด ไอ้นั่นทำถูก คนนี้ปฏิบัติผิด คนนี้ปฏิบัติถูก บางคนปฏิบัติไปแล้วเป็นบ้าก็มีนะ เป็นบ้าก็คิดว่าตัวเองเนี่ย บรรลุแล้วก็มี คิดว่าตัวเองเป็นอมตะก็มี จะพลีชีพก็มีนะบางคนอะ ปฏิบัติเยอะ ทีนี้มันเกิดอาการแบบจิตมันหลอกตัวเองไง ว่าถ้าได้ปลิดชีพตัวเองมันจะไปสู่นิพพาน ก็ความคิดก็หลากหลาย ปลิดชีพตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาก็มี อันนี้คือเขาเรียกว่าอวิชชามันครอบงำ ตัวไม่รู้มันครอบงำ ก็การปฏิบัติง่ายๆที่จะทำง่ายๆเลยคือ 1 ก่อนจะพูดก็คิดก่อน ว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจไหม ถ้าเป็นคำพูดที่ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจก็ไม่ต้องพูด ถึงแม้คำพูดนั้นจะจริงก็ตาม เราก็ห้ามใจไว้บ้างก็ดี หยุดพูดบ้าง ห้ามใจตัวเองไว้บ้าง การกระทำแบบนี้แล้วคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไหม ถ้าคนอื่นเดือดร้อน เราก็ไม่ต้องทำ มันก็ง่ายๆในการปฏิบัติ ก็ดูจิตดูใจตัวเองนี่แหละ ปฏิบัติเพื่อให้ดูตัวเองนี่แหละ แล้วก็ทีนี้การนั่งสมาธิก็มีหลากหลายรูปแบบ ที่จริงมันไม่ผิดหรอกการนั่งสมาธิเนี่ย มีหลายๆอย่างนะ องค์ภาวนาคำว่าบริกรรม สัมมาอรหังก็มี พุทโธก็มี ยุบหนอพองหนอก็มี อานาปานสติก็มี แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักยึดแค่นั้นเอง เหมือนวัว ปล่อยวัวให้กินหญ้า ถ้าเราไม่ล่ามไว้มันก็ไปเรื่อยของมัน การปฏิบัติก็เหมือนกัน สัมมาอรหัง อานาปานสติ พุทโธ ยุบหนอพองหนอ ก็มันเป็นหลักให้เรายึดเวลาภาวนานี่แหละ เป็นคำบริกรรม ไม่ปล่อยให้ใจมันล่องลอยไปคิดไปเรื่อย แทนที่เราจะปล่อยใจให้ล่องลอยไป เราก็นึกอยู่ตัวเดียว บริกรรมอยู่ตัวเดียว พุทโธก็ได้ อานาปานสติก็ได้ ยุบหนอพองหนอก็ได้ ดึงมันไว้ ดึงเพื่อให้จิตเนี่ยไม่สอดสายไปไหน อันนี้คือหลักของคำบริกรรม เราไม่ต้องไปบอกว่าพุทโธก็ผิด สัมมาอรหังก็ผิด ยุบหนอพองหนอผิด อานาปานสติถูกอย่างเดียว ทีนี้บางคนก็ไปยึดว่าพุทโธถูกอย่างอื่นผิด อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เกิดอวิชชาขึ้นมาแล้ว ความเห็นผิดขึ้นมาแล้ว ตัวกูของกูเกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้แหละ เรายังไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง ว่าเราเนี่ยถูกกิเลสมันครอบงำ พอปฏิบัติไปกิเลสครอบงำ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นนะครับ เห็นกิเลสของตัวเองนี่แหละ ถ้าเราตามทันเราก็จะเห็นมัน กิเลสตัวเนี้ย ตัวดี ตัวยึดถือว่าตัวเองดี คนอื่นไม่ดีนี่แหละ น่ากลัวมากของนักปฏิบัติ ถือตัวถือตนกันมาก ก็หลายๆอย่างนะ เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอก ปฏิบัติเอาให้มีความสุขวันต่อวันก็พอแล้ว หาเวลาให้กับตัวเอง นั่งสมาธิบ้าง ไม่ต้องหลับตาหรอก ยืนเฉยๆ นั่งเฉยๆบนเก้าอี้เนี่ย ก็ให้มีสติอยู่กับตัวเอง พุทโธก็ได้ ยุบหนอพองหนอก็ได้ เอาสติ เขาเรียกว่าการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะ มีสติอยู่กับคำบริกรรมคำใดคำหนึ่ง จิตเราได้พักผ่อน เพราะว่าความคิดของคนเราเนี่ย มันแล่นอยู่ตลอดเวลา มันสอดสาย มันคิดอย่างนู้นบ้าง คิดอย่างนี้บ้าง ไอ้นั่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี มันคิดอยู่ทั้งวัน เราก็ต้องหาเวลาสัก10 ถึง 15 นาที มานั่งสำรวมอินทรีย์ สงบกายสงบใจ ระลึกถึงคำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จะนึกข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้ อันนี้ก็เป็นคำบริกรรมได้หมดแหละ ให้จิตมันมีหลักไว้ยึดแค่นั้นเอง อย่าให้จิตมันสอดสายออกไปข้างนอก ผลสุดท้ายเราจะบริกรรมอะไรก็ช่าง มันก็คือ หลักการยึดเหนี่ยวของจิตแค่นั้นเอง ให้จิตมันมีหลักยึดไว้ แล้วก็การนอนเนี่ยสังเกตไหม เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเนี่ยบางคนนอนเยอะ นอนทั้งวัน วันละ10กว่าชั่วโมง ตื่นมาก็ยังเพลียอยู่ นอนไม่อิ่มสักที อันนี้คือจิตเราไม่ได้พักผ่อน เราก็เลยนอนไม่อิ่ม สังเกตไหมคนเราเนี่ยมันคิดอยู่ทั้งวันนะ ความคิดมันเกิดอยู่ทั้งวัน เกิดดับเกิดดับทั้งวัน แต่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นมัน ไอ้มองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราใช้ตามองนะ ใช้ความรู้สึกมอง ดูว่ามันคิดอะไรอยู่ โกรธก็รู้ ดีใจก็รู้ เสียใจก็รู้ อันนี้คือการมอง ดูมัน ดูสภาวะ ดูอารมณ์ของมัน นี่แหละคือการดูจิตดูใจ ไม่ใช่ว่าเอาแว่นขยายส่องดูจิตดูใจ ตอนนี้ดูยังไงก็ไม่เห็นหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ดูด้วยตาเปล่า แต่ต้องใช้ใจดู ดูความรู้สึกของมัน นั่นแหละคือการดูจิตดูใจตัวเอง ทีนี้การนอนให้อิ่มเนี่ยนอนอย่างไร ก็คือนอนไปพร้อมกับคำบริกรรม ครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนาะ ท่านก็บอกว่าให้นอนไปพร้อมกับลมบ้าง นอนไปพร้อมกับอานาปานสติ คือการนอนพร้อมกับลม คือการดูลม ดูลมของเราที่มันเข้าออกเข้าออกเนี่ย ดูไว้ มันเข้าออกยาวหรือว่าออกสั้น ลมมันสม่ำเสมอไหม ควบคุมอารมณ์ด้วยลมทำอย่างไร นี่แหละคือการดูลม ถ้าเรานอนไปพร้อมกับอานาปานสติ หรือว่าพุทโธ ตื่นมาเราก็จะสดชื่นเบิกบาน คือจิตเราได้พักผ่อนในขณะที่ร่างกายเราหลับ สังเกตดูสิ ร่างกายเราหลับ แต่ว่าบางทีเรายังฝันอยู่ หลับแต่กายแต่ใจเนี่ยไม่เคยหลับเลย มันฝัน มันคิด มันเพ้อเจ้อไปเรื่อย คือจิตมันไม่มีที่ยึดก่อนนอน ต้องหาที่ยึดให้มันก่อน คือการบริกรรม แล้วก็หลับไปพร้อมกับคำบริกรรม แล้วก็ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องลมคลายอารมณ์ ลมคลายอารมณ์ก็คือการดูลมหายใจ อานาปานสติ เราสังเกตไหม ความรู้สึกของเราเนี่ย เวลาโกรธ ลมก็อีกแบบหนึ่ง เวลาตื่นเต้นก็ความรู้สึกของลมอีกแบบหนึ่ง เวลาดีใจลมก็มีอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือลมบรรเทาอารมณ์ได้ เวลาเรามีความโกรธก็จะมีลมฮึดฮัดฮึดฮัด มีลมที่เร็วเข้าออกที่เร็ว สังเกตดูนะ เด็กเวลามันจะร้องไห้เหมือนหลวงพ่อสมภพท่านกล่าวไว้ เด็กมันจะร้องไห้เนี่ยมันจะทำลมฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด แล้วมันก็จะร้องไห้ออกมา เวลาเราโกรธสังเกตไหม เวลาโกรธเนี่ย ลมเราเป็นอย่างไร ลมหายใจนี่แหละ มันเป็นอย่างไร เราก็สามารถ ระงับอารมณ์เหล่านี้ได้ด้วยการดูลม ปรับลมหายใจของเราเนี่ยให้เป็นปกติ ให้สม่ำเสมอ อย่าให้ลมมันหายใจแรงมากนัก ก็ให้ปรับที่ลมหายใจ ให้มันเป็นปกติ นิ่มๆ เบาๆ เข้าออกอย่างสม่ำเสมอ มันก็จะคลายอารมณ์ต่างๆได้นะ อันนี้คือลมบำบัดอารมณ์ ไม่รู้ใจตัวเองก็เป็นบ้าไป หลายๆคน ทีนี้สังเกตไหมว่า หลายๆสำนักเนี่ย การปฏิบัติเนี่ย ถ้าจะปฏิบัติเขาให้ทิ้งความรู้ไว้ข้างนอก ความรู้อย่าเอาเข้ามาในการปฏิบัติ ความรู้วิชาภายนอกที่คุณร่ำเรียนมาเนี่ย เอาทิ้งไว้ข้างนอกก่อน เอาไว้นอกวัด เพราะว่ามันจะมาเป็นตัวขวางของการปฏิบัติ พอปฏิบัติไป เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่อย่างที่เราเรียนมา อันนี้ก็ไม่ตรงกับแบบที่เราเรียนมา นี่แหละ มันจะขัดขวางกันตรงเนี้ย กิเลสมันหลอกเราอยู่ตลอดเวลา บางทีให้นั่งสมาธิ มันอยากอ่านหนังสือ แต่พอให้อ่านหนังสือ มันกลับอยากนั่งสมาธิ เวลานั่งไปนั่งมาปวด ขยับนู่นขยับนี่ บางคนก็บอกว่าถ้าปวดก็ขยับเลย อย่าไปทน อันนี้ก็ถูก มันก็หายปวด เราก็สามารถมานั่งปฏิบัติต่อได้ แล้วเคยลองดูไหม ปวดแต่ไม่ต้องขยับตัว เคยลองไหม อันนี้แหละ น่าคิดเหมือนกัน หลายๆอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าปวดก็ให้นั่งดูมัน หลวงพี่ก็เคยมาหลายรูปแบบ เวลาปวดขยับมันก็สบาย ถ้าปวดแล้วไม่ขยับมันก็ปวดทรมานอยู่อย่างนั้น อันนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันในการดูความปวดนะ อันนี้ดูจนมันหายปวดแหละ เราจะรู้ว่ามันจะปวดขาไหนก่อนด้วยซ้ำ ถ้าเราทำบ่อยๆ สมมุติว่านั่งไปเนี่ย มันปวดขาขวาก่อน พอขาขวาหายเนี่ย มันก็จะปวดขาซ้าย พอขาซ้ายหาย มันก็จะปวดสองข้าง พอสองข้างหาย มันก็จะปวดอีกรูปแบบหนึ่ง มันปวดเหมือนคนเอาไฟมาเผามาลนอยู่อย่างนั้น ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อย่าไปหนีมัน อย่าไปหนีความปวดนะ ให้นั่งดูความปวด นั่งดูอย่างไร ไม่ใช่ว่าดูขาตัวเองนะ ดูความปวด จี้ความปวด ดูความรู้สึกของมัน ว่าตอนนี้มันปวดถึงขั้นไหน มันปวดอย่างไร มันปวดแบบไหน ให้ดูความปวดมัน เอาจิตไปผูกไว้กับความปวดเลย เพ่งดู ปวดหนอ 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 ให้ดูมันไว้ อันนี้คือการดูความปวด พอดูไปดูไปสักพักหนึ่ง มันจะหายปวดโดยอัตโนมัติของมัน แต่เราอย่าขยับขาเพื่อให้หายปวดนะ เรานั่งดูจนมันหายปวด มันจะปวดขาไหนก่อนก็ดูไว้ ขาซ้ายก่อนหรือขาขวาก่อน มันปวดตรงไหน มันปวดยังไง ให้ดูไว้ เพ่งไว้ เวลามันหายปวดเนี่ย มันจะเกิดอาการชา มันจะค่อยๆชาเหมือนเลือดมันเดิน มันจะชาซาบซ่านขนพองสยองเกล้าเวลามันหายปวดนะ มันจะชามาทีละส่วนเลย จากข้อเท้าขึ้นมา มันจะชาขึ้นมาเรื่อย ทั่วขาเวลามันหายปวด ขนพลองสยองเกล้าขึ้นมา ขนลุกขนชัน มันก็จะมีความสุข มันก็จะคิดว่า วันนี้เราสามารถข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ คือการข้ามความปวดได้ สู้กับใจตัวเอง เราชนะใจตัวเองแล้ว1วัน มันจะมีความสุขมาก ทีนี้หลังจากวันนี้ต่อไป มันก็จะทำได้เรื่อยๆ ความปวดก็จะลดลง เพราะว่ามันเกิดความเคยชินนั่นเอง อันนี้คือการชนะความปวด จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ถ้าอยากลองก็ลองดูว่าหายปวดมันมีอาการยังไง แต่ไม่ต้องไปแกล้งขยับขานะ ก็ลองทำดูแล้วกันนะ ถ้าอยากลองหลายๆอย่าง การปฏิบัติก็มีหลายอย่าง ก็ให้เลือกสรรหาเอา เลือกครูบาอาจารย์เอา อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ประสบการณ์ถ่ายทอดกันไป บอกกล่าวเล่าสู่กัน ให้ได้รู้ได้ฟังได้ยิน ก็พักเรื่องป่า1วันก็สาธุแค่นี้ก่อน เสียงไมค์มาแล้ว